พรุ่งนี้ที่ วัดวังหินมีคอร์สนะ อยู่อย่างมีความหมาย ไปอย่างมีคุณค่านะ ถือโอกาสเป็นการประพฤติปฏิบัติธรรม ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยนะ ใครจะไปเข้าคอร์สไป เตรียมตัวเรียนรู้เรื่องชีวิตก็ไปนะ3 วัน 2 คืน ปีหนึ่งก็จัดปีละ2 ครั้ง ต้นปีกับปลายปี จึงก็จัดคอร์สทุกเดือนนะ เดือนละครั้ง2 ครั้งแล้วแต่โอกาส ทั้งที่วัดเองแล้วก็ที่ศูนย์เองนะ ญาติโยมหลายคนก็ แสวงหา สนใจใคร่ ในการประพฤติปฏิบัติกันนะ มีทุกเดือนเราก็ติดตามดูเอาตามปฏิทินธรรม ตามประกาศตาม ช่วงเทศ นะ แต่จริงปฏิทินก็ ออกให้ดูทุกปีนะ เป็นกำหนดการแผนการเอาไว้นะ พวกเราได้วางแผนชีวิตนะ การวางแผนชีวิตก็คล้ายๆกับว่าชีวิตเรามันมีกรอบระเบียบ มีหลักนะ มีเกณฑ์นะ คนเราเนี่ยก็ต้องอาศัยหลักนะ ถ้าเราขาดหลักก็ เหมือนกับ เรือขาดเข็มทิศ ก็ไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหนแหละชีวิตเรา ให้พวกเราได้มีหลักมีเกณฑ์ชีวิตของเรา มีกรอบมีระเบียบมีวินัยให้กับตัวเองนะ เราเหมือนกับว่า ความเป็นวินัยความมีวินัยนี่มัน ช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ยมันประสบความสำเร็จ คือเรารู้จักหน้าที่นะ ทำอะไรเราก็รู้ในหน้าที่ของเรา เรามีหน้าที่อะไรแล้วก็ดูแลทำไป ทำเต็มที่แล้วก็ทำให้มันดีที่สุดนะ นี่เป็น สิ่งที่มันจะนำพาความเจริญมาสู่ชีวิตเรา ช่วงนี้เด็กๆก็ปิดเทอม ใกล้เปิดเทอมแล้ววันที่3วันจันทร์นี้แล้วนะ สำหรับภาคเรียนที่2ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงปิดเทอมเล็ก พยายามหมั่นแสวงหาความรู้ฝึกทักษะ เรียนรู้วิชาชีพวิชาชีวิต อะไรที่เราทำไม่เป็นเราก็ฝึกทำ อะไรที่เรายังไม่รู้เราก็เรียนรู้ ถ้าเราไม่รู้เราก็ถามผู้รู้ มันเป็นวิชา ชีพ เป็นวิชาชีวิตของเรา บางคนก็ ช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานช่วง ปิดเทอมนี้ วันนี้ออกไปดูวัสดุอุปกรณ์มา ซ่อมแซมกุฏิ คุยกับเจ้าของร้าน ช่วงนี้ปิดเทอม ว่าโอ้ได้ลูกมาช่วย เราก็เห็นแล้วว่าไอ้หนุ่มคนนี้มัน อยู่ชั้นไหนแล้วเนี่ยจบมหาลัยหรือยัง ไปดูแล้วอ้าวเพิ่งอยู่ม.4 โรงเรียนชายว่างั้น แต่ก็ รู้จักความดี เสาร์อาทิตย์บางทีก็มาช่วยป้าช่วยแม่อยู่ ร้าน มาดูแลร้านสาขา ดูเป็นผู้ใหญ่ ช่วยเหลืองาน พ่อแม่ได้ ส่วนลูกสาวก็เพิ่งอยู่ป.6 ว่างั้น ก็เห็นนั่งอยู่หน้าคอมทำบัญชีอะไรช่วย แม่อยู่ ก็ถือว่า บอกลูกสอนหลานได้ดี ตัวเองต้องดูแลลูกน้องเกือบ20 คนตรงนี้ ช่วงวันหยุดวันปิดเทอมเนี่ยก็ ลูกหลานก็มาช่วย เบาแรงเนี่ย นั้นลูกอย่างนี้ก็เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่นะ อย่างนั้นก็เป็นอวชาตบุตรหรือว่าอภิชาตบุตรเนี่ยนะ บุตรที่เสมอกับ พ่อแม่หรือว่าบุตรที่ ยิ่งกว่าพ่อแม่ นะ นั่นนี่ เราได้โอกาสเรียนรู้แล้วก็เรียนรู้เอา ช่วงนี้ไป รับเด็กมา ทำงานมาฝึกงานที่นี่ เด็กที่ไปเยี่ยมวันก่อนโน่น อยู่กับตายาย เลี้ยงควายช่วยตายายอยู่ ก็เลยให้มาฝึกปั๊มใบไม้ ไปเก็บใบไม้มา เก็บใบทองกวาวใบจานนั่นแหละ เก็บมาแล้วก็เอามาล้าง ล้างแล้วก็ฝึกปั๊มใบไม้ตัด พอดีมีออเดอร์เข้ามาก็เลยได้โอกาส เด็ก ก็ขยันดีนะ พี่กับน้อง สะอาดขยันดี ก็มีอะไรช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไปนะ ฝึกวิชาชีพวิชาชีวิตไปด้วย ชีวิตบางคนก็ต้องดิ้นรน ดิ้นรนไขว่คว้า ถึงจะประสบความสำเร็จได้ บางคนเนี่ยเกิดมาในโชคดีมีพ่อแม่ดีมีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ มีกิจการของพ่อของแม่ ทำบุญมาดีนะ <coughs> นั่นเขามาสว่าง เขามาสว่าง คำว่ามาสว่างก็หมายความว่ามีต้นทุนบุญที่ได้ทำไว้แล้ว เป็นปุพเพกตปุญญาตา เป็นผู้ที่มีบุญอันทำแล้วในการก่อน แต่ว่าก็ไม่แน่ในการมาสว่างของเขานั่น แต่บางทีก็สิ่งแวดล้อมการเลี้ยงดู ก็อาจจะทำให้เขา ค่อยเขวได้ สมเรเทเมาไป บางทีเราเห็นปัญหานะลูกครูลูกตำรวจอย่างนี้เราเห็น นะ บางทีก็ พ่อแม่คอย support มากเกินไป เขาเรียกว่าเป็นพ่อแม่รังแกฉัน นะ บางที เคยได้ยินคุณครูหลายท่านนะมา ปรึกษา บางทีสอนลูกคนอื่นนี่สอนได้นะ แต่พอต้อง <coughs> สอนลูกตัวเองนี่สอนยาก บางทีก็ต้องให้พระช่วยสอนให้คนอื่นช่วยบอกนะ แล้วก็มีเหมือนกัน นะแต่ว่า อันนั้นนี่เมื่อเขาสว่างมาบางทีเราก็ต้องเลี้ยงดูส่งเสริมเขา หน้าที่ของความเป็นแม่เป็นพ่อนะพระเจ้าตรัสไว้ ห้ามให้ไม่ให้ทำความชั่ว ต้องกล้าที่จะบอกจะสอนไม่ให้ทำความชั่ว โดยเฉพาะปัจจุบันนี้มันเลี้ยงกันแบบน่ากลัว โดยเฉพาะเราเอามือถือให้ลูกนะ เด็กบางคนเนี่ยโอ้ดูมือถือนั่งคอพับคออ่อนอยู่อย่างนั้นนะ คอหักอยู่อย่างนั้นนะ ดูมือถือเนี่ยคือมันเป็นเหมือนกับ การทำร้ายลูกทางอ้อม ทำให้เขาเป็นเด็กสมาธิสั้น อารมณ์ฉุนเฉียวง่าย เราเลี้ยงดูเขาด้วยโลกเสมือนจริง นะไม่ได้เลี้ยงดูเขาด้วยการที่ ให้รู้จักคิดนะ การรู้จักคิดการเข้ากับคนเนี่ยนะ การเข้ากับสังคมเนี่ยมันสำคัญกว่า ความฉลาดความเรียนรู้ บางทีเราก็ให้ลูกเราไปเรียนพิเศษเรียนเพื่อให้เก่งใช่ไหม เก่งเพื่ออะไรเก่งบางทีก็เพื่อมาทำงาน รับใช้คนอื่นหาเงินแค่นั้นเอง แต่ว่าคนที่รู้จักเข้ากับสังคมคนที่รู้จัก มี EQ ในการพัฒนา สุขภาพจิต ของตนเองนี่ มันทำให้เข้ากับคนอื่นได้โอกาส มา มันแตกต่างกัน เด็กเกรด A เกรด B เกรด C เนี่ยบางทีเราก็แบ่งคนตามเกรดกัน เกรด A หัวดีหน่อยก็ไปเป็นหมอวิศวะใช่ไหม เหมือนกับตลกเล่ากัน เกรด B ก็ เป็นพ่อค้า เกรด C ก็ เป็น ทำงานทั่วไปนะ เกรด D เหล็กดังห้องก็ ไปเป็น เจ้านายของ A B C อีกครั้งหนึ่งเป็นนักการเมืองอะไรอย่างเงี้ย เป็นมาเฟียนะมันก็เป็นอย่างนั้น ดังนั้นนี่การสอนลูกนี่มัน สำคัญ เหมือนกับเราปั้นวัวปั้นควายแหละ ปั้นวัวปั้นควายคือเอาดินเหนียวมาปั้นนะ เราจะปั้นให้ลูกเราเป็นอะไรนะ ดูอย่างแม่หลวงของเรานะ ท่าน มี ทั้งบุตรทั้งธิดาหลายคนนะไหม นะปั้นมาด้วยความรักด้วยความ ด้วยปั้นด้วยมือด้วยความรักนะด้วยจิตใจนะห้ามให้ไม่ทำความชั่วให้ตั้งอยู่ในความดี ส่งเสริมการศึกษา มีโอกาสก็ส่งไปร่ำเรียนไปศึกษาต่างประเทศนะ ไปนำความรู้ในสภวิชา ในความรู้ในวิชาชีพนำมาบริหารประเทศ นำมาช่วยเหลือประชาชนอย่างนี้ นะ อันนั้นนี่ นั่นคือหน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่ หน้าที่โดยชาติกำเนิด หน้าที่ที่เป็นมาตั้งแต่เกิด ไม่ใช่หน้าที่โดยแต่งตั้ง หน้าที่โดยแต่งตั้งนี่ก็มันก็หมดวาระได้60 ปีก็หมดวาระ อย่างมากก็ไม่เกิน 65 70 เขาก็เกษียณให้หมดละ แต่ว่าหน้าที่ของโดยกำเนิดเนี่ยมันเป็นมาตั้งแต่กำเนิดแหละ บางคนลูกโตละลูก50 60แม่พ่อก็ยังเป็นแม่เป็นพ่ออยู่อย่างนั้นแหละ ก็ยังมองลูกเป็นเด็กอยู่อย่างนั้น แม้ว่าลูกจะโตขนาดไหนก็ตาม คนเป็นพ่อเป็นแม่นะจะเป็นอย่างนั้น นะ อันนั้นนี่ นั้นบางคนก็มืดมาก็อาจจะ ทำบุญมาน้อยอย่างนี้อาจจะลำบากกับเขาหน่อย แต่ว่าอาศัยความรัก อาศัยความเอื้อเฟื้อความเอ็นดู ต่อ จากพ่อแม่ปู่ย่าตายายจากครูอาจารย์อย่างนี้ มาช่วยเติมต่อสารเต็มให้เขา ไม่ให้รู้สึกว่ามันบกพร่องนะ เขาก็สามารถที่จะไปสว่างได้ นั้นคนลำบาก ประสบความสำเร็จนี่ก็เยอะแยะนะ อย่างสาวโรงงานคนหนึ่งนี่ นะทำงานโรงงานนะแต่ว่าท่านก็ สามารถที่จะเรียนจบ แล้วก็สอบเป็นผู้พิพากษาได้ หรือมีด็อกเตอร์ท่านหนึ่งเนี่ยเป็นเด็กเก็บขยะ ก็ไปจบอยู่ประเทศญี่ปุ่นนู่นเห็นไหม เพราะนั้นหลายคนบางคนจบกศน.นะ มีพันเอกท่านหนึ่งเป็นทหารนะเป็นผู้บังคับกองเนี่ย มาจากพลทหาร จับใบแดงได้ ไปเป็นทหารเกณฑ์ นะต่อมาก็ นะมีโอกาสก็ได้ศึกษาได้เล่าเรียนสอบนายสิบ นะสอบนายสิบก็เรียนเก่งก็เข้านายร้อยเนี่ย ก็ไต่เต้าขึ้นไป จน เป็นผู้บังคับกองได้ นั้นหลายๆคนก็มาจากความลำบาก แต่ความลำบากมันสอนคน ความทุกข์นี่มันสอนคนเรา ดังนั้นเราอย่ากลัวความทุกข์ ความทุกข์ความลำบากเป็นเหมือนกับสปริง ที่มันยืดออกเวลาที่มันเด้ง มันเด้งมันก็สูงกว่า ดังนั้นนี่มันจึงเป็นสิ่งที่ เราควรทำหน้าที่ของเรา งั้นถ้าเราไม่ประมาทมัวเมานะ ไม่ว่าเราจะมาสว่างหรือมามืดก็ตามแหละ มาสว่างก็หมายความว่าต้นทุนดีมามืดอาจจะหมายความว่า ต้นทุนน้อยอย่างนี้ ไม่ว่าจะสว่างหรือจะมืด นั้นคนเราสำเร็จได้ด้วยความเพียรของเรา ให้เราได้รู้จักหน้าที่กิจการการงานของเรา มีอะไรต้องรับผิดชอบอย่างนี้ ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกเรา แล้วมีความเติบโตเป็นผู้ใหญ่เราต้องรู้จักคิดรู้จักอ่าน รู้จักวางแผนในชีวิตเรา จะทำอะไรจะตื่นกี่โมงวันนี้จะทำอะไรบ้างมีเป้าหมายอย่างไร วันนี้เราได้ความรู้อะไรเพิ่มขึ้น หรือว่าเราได้งานอะไรในวันนี้อย่างนี้ เราไม่เป็นหนี้ โลกเขาไม่เป็นหนี้ชาวบ้านเขา นะก็หมั่นที่จะ ฝึกฝน ตัวเองทั้งพัฒนาภายนอกอย่างนี้ แล้วก็พัฒนาภายในก็คือจิตใจตัวเองนี่แหละ อย่าปล่อยให้จิตใจเรามันลุ่มหลงฟุ้งซ่านไป ก็มันมีสติในการฝึกตนเอง มีสติในการรู้ ความเป็นรูปรู้ความเป็นนามเนี่ย นะรู้ความเป็นไปของมัน ถ้าเราขาดสติเมื่อใดนี่ ความทุกข์ก็แทรกใจเมื่อนั้น ถ้ามีสติเมื่อใดก็ดับทุกข์ได้เมื่อนั้น คือไม่เป็นทาสของอารมณ์นั่นแหละไม่เป็นทาสของความอยาก ความเพลิดเพลินสนุกสนานอย่างนี้ อย่างเราเพลิดเพลินในการเล่นเกมดูหนังฟังเพลงอย่างนี้ มันชักชวนให้เราเพลิดเพลินนะ แต่ว่าเราเพลิดเพลินเราก็ต้องตื่นรู้ให้เร็ว มีงานมีการทำเราก็ต้องทำ ไม่ใช่ว่าเราไปนอนเล่นโทรศัพท์เล่นเกมอยู่ทั้งวี่ทั้งวันอย่างนี้ เวลาที่เราปิดเทอมก็เสียเวลาเปล่าๆหายใจทิ้งไปวันๆไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ ไม่ได้ความรู้อะไรไม่ได้กำลังไม่ได้เรี่ยวแรงอะไร นะดังนั้นก็ตระหนักรู้ ในส่วนนี้ให้มาก คิดถึงคนที่เขาลำบากกว่าเรา คนที่เขาไม่มีอะไรจะกินไม่มีข้าวกรอกหม้อ นะไม่มีเสื้อผ้าใส่ไม่มีบ้านดีๆอยู่เนี่ย คนเขาลำบากกว่าเราเยอะ นั่นนี่ถ้าเราไม่ประมาทอย่างเงี้ย มันก็จะทำหน้าที่ตัวเองได้ ทำหน้าที่ของความเป็นประชาชนบนโลกมนุษย์นี่แหละ นะ มีประโยชน์กับโลก เป็นอย่างนั้น นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน